Penthrox คืออะไรช่วยเรื่องอะไรบ้าง วิธีใช้ Penthrox ต้องใช้อย่างไร ข้อควรระวังและข้อดีข้อเสียมีอะไรบ้าง สวัสดีครับ หมอกัน วีสแควร์ คลินิกครับ หลายๆ คนมีคำถามในใจว่าอยากทำสวยทำหล่อแต่ไม่ต้องเจ็บเลยได้ไหม หรือว่าอยากลองยิงเครื่องยกกระชับ แต่ก็กังวลว่าจะทนไหวไหม หรือว่าเราจะทนเจ็บได้หรือเปล่า วันนี้หมอมีตัวช่วยมาแนะนำกันครับ ตัวช่วยที่หมอพูดถึงก็คือ Penthrox ครับ เป็นยาแก้ปวดที่แค่สูดก็ปวดน้อยลงละครับ แต่สูดแล้วจะหายเจ็บจริงๆไหม ตัวยา Penthrox คืออะไร ช่วยเรื่องอะไรบ้าง รวมถึงวิธีการใช้และข้อควรระวัง วันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังกันครับ Penthrox เป็นชื่อทางการค้านะครับ ถ้าชื่อที่คนทั่วไปรู้จักก็คือนกหวีดสีเขียวหรือว่า Green Whistle ตัวยาที่สำคัญก็คือ Methoxyflurane เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นกลุ่มยาดมสลบไอระเหยที่ใช้สูดดมในปริมาณน้อยๆ เพื่อช่วยระงับความเจ็บปวดโดยที่ไม่ทำให้คนไข้สลบครับ เมื่อสูดดมเข้าไปแล้วจะทำให้คนไข้ผ่อนคลาย รู้สึกเจ็บลดลง และไม่กดประสาทด้วยครับ ยาตัวนี้ช่วยคลายความปวดได้ในระดับปานกลางถึงรุนแรง จึงนิยมใช้ในกลุ่มนักกีฬาที่ได้รับการบาดเจ็บเฉียบพลันครับ Penthrox จริงๆ แล้วช่วยเรื่องอะไร แล้วทำไม V Square Clinic ถึงเลือกใช้ยาตัวนี้ อย่างที่หมอบอกไปนะครับว่ายาตัวนี้ช่วยบรรเทาความเจ็บปวดได้ ตัวยาจะถูกดูดซึมเข้าทางปอด และกระจายเข้าสู่กระแสเลือด กลไกการทำงานคือจะช่วยลดการส่งสัญญาณความเจ็บปวด ในระบบประสาทส่วนกลางลงครับ พร้อมกับกระตุ้นให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลาย และลดความวิตกกังวลลงได้ครับ แล้วทำไม V Square Clinic ถึงเลือกใช้ยาตัวนี้ เพราะในบางหัตถการที่คนไข้ทำอาจจะมีความรู้สึกเจ็บหรือปวดได้ ทางคลินิกเลยเลือกใช้ยาตัวนี้เพื่อบรรเทาอาการเจ็บปวดของคนไข้ลงครับ การทำแต่ละหัตถการแต่ละตำแหน่งความเจ็บก็ไม่เท่ากัน ยกตัวอย่างเช่น เครื่อง Ulthera เอส พี ที thermage เอฟ แอล เอ็กซ์ หรือ Hifu Ultraformer ทรี มีกลไกการทำงาน ยิงพลังงานลงในความลึกของชั้นผิวที่ต่างกัน ระดับความลึกของหัวยิงก็ต่างกันครับ หรือการทำหัตถการอื่นๆ ที่คนไข้บางคนมีการกลัวเจ็บมากๆ หมอก็จะแนะนำให้ใช้ยาตัวนี้ร่วมกับการทำหัตถการครับ แล้ววิธีการใช้ Penthrox ใช้อย่างไร ก่อนเริ่มทำหัตถการ หมอจะมีการซักประวัติคนไข้โดยละเอียด และให้คนไข้เซ็นหนังสือยินยอมในการใช้ยาลดปวดก่อนครับ วิธีการใช้ก็ง่ายมากๆครับ แค่ให้คนไข้สูดยาเข้าทางปาก ห้าถึงหก ครั้งที่เราเรียกว่า loading dose หลังจากนั้นภายใน หนึ่ง นาทียาก็จะเริ่มออกฤทธิ์ทำให้การทำหัตถการนั้นคลายความเจ็บปวดลงได้เลยครับ โดยตัวยาจะออกฤทธิ์อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที แล้วถ้าในระหว่างทำหัตถการ ถ้าคนไข้รู้สึกเจ็บมากขึ้น สามารถสูดเพิ่มได้ครับ โดยจะทำให้อาการปวดดีขึ้นได้ครับ หลังจากทำหัตถการเสร็จ สิบถึงสิบห้า นาที คนไข้จะรู้สึกเบาหัวเป็นปกติ และควรสังเกตอาการในคลินิกจนถึง สามสิบ นาทีถึงค่อยกลับบ้านนะครับ ข้อดีของ Penthrox คือเป็นการใช้ยาผ่านการสูดดมโดยไม่ต้องใช้เข็มเปิดเส้น สามารถบรรเทาอาการเจ็บปวดได้ในระยะเวลาที่รวดเร็ว และคนไข้สามารถสูดดมเพิ่มได้เรื่อยๆเมื่อรู้สึกเจ็บครับ แต่การใช้ยาตัวนี้ก็ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์เท่านั้นนะครับ เพราะว่าตัวยาก็ยังมีข้อเสียอยู่บ้าง อย่างผลข้างเคียงที่สามารถพบได้ก็คือคลื่นไส้อาเจียน ปวดหัว ง่วงนอน หรือว่ามือสั่น ซึ่งจะพบได้ในเพียงปริมาณเล็กน้อยและอาจจะไม่ได้เกิดกับคนไข้ทุกคนครับ ในส่วนของข้อห้ามและข้อควรระวังในการใช้ยา Penthrox ก็คือห้ามใช้ในคนไข้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี มีประวัติของคนไข้หรือประวัติครอบครัวที่เคยแพ้ยาดมสลบมาก่อน มีปัญหาเกี่ยวกับปอดหรือทางเดินหายใจ ความดันโลหิตไม่คงที่ หรือตับและไตทำงานผิดปกติครับ และก็จะห้ามใช้ในคนไข้ที่มีภาวะสติลดลง หรือมึนเมาสุรา หรือว่าเคยใช้ยา Penthrox มาก่อนในระยะเวลาสั้นๆ เพราะตัวยาไม่สามารถใช้ติดต่อกันได้ครับ และ Penthrox ไม่ควรใช้เกิน หก มิลลิลิตรต่อวัน หรือ สิบห้า มิลลิลิตรต่อสัปดาห์ครับ สรุปแล้วตัวยา Penthrox เป็นยาบรรเทาความเจ็บปวดในรูปแบบสูดดม ตัวยาออกฤทธิ์เร็ว แล้วถ้าระหว่างทำหัตถการมีอาการเจ็บปวดมากขึ้น สามารถสูดดมเพิ่มได้เรื่อยๆเลยครับ ทางคลินิกเลือกใช้ยาตัวนี้ เพื่อให้คนไข้บรรเทาความเจ็บปวดระหว่างการทำหัตถการ แต่การใช้ยาก็ยังต้องอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของแพทย์เท่านั้นนะครับ และถ้าใครไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้ หมอฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง V Square Clinic กันไว้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามได้เลยนะครับ หรือถ้าใครอยากปรึกษาหมอเพิ่มเติม สามารถแอดไลน์ทักมาปรึกษาหมอตอบเองครับ